ออกห้างมา 128,000 บาท วันนี้ประหยัดไปแล้ว 559,000 บาท เราขายเพียงแค่ 469,000 บาทค่ะ กับ Chevrolet Colorado 4 ประตู รุ่น High Country Storm Z71 ค่ะ เกียร์ออโต้ ชุดแต่งแท้จากโรงงานค่ะ คันนี้นะคะฝนให้ราคาพิเศษมากๆค่ะ 469,000 บาทค่ะ รถนะคะมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ และอีกคันที่ฝนนำเสนอนะคะ เป็น Chevrolet Colorado ค่ะ ตัวแคปนะคะ Z71 ค่ะ ปี 2018 เกียร์ออโต้ ฝนขายราคาพิเศษเพียงแค่ 359,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลที่เบอร์ 0861234442 ได้ทุกวัน 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ